สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่อง modeljeen อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้ทำการเปิดกล่องดมแผง Avalanche Exia ไปนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้ ต่อเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาต่อไป5 วันเต็มๆ ต่อไปบ้างแล้วก็พักบ้างนะครับ ตัวนี้ที่ผมต่อมานะ สำหรับ Avalanche Exia ตัวนี้นะครับ เป็นโมจีนของค่าย DABAN MODEL ขนาด MG 1:100 โอเค หน้าตาของมันนะครับ โดยรวม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ที่ต่อแล้ว แต่ยังไม่ได้ติด part อาวุธเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับมี Action Base แถมมาให้ หน้าตา Action Base เป็นแบบนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้ประกอบ นะครับ เป็นตัวที่ restock มาใหม่ จะไม่มีตัว touch screen ที่ Action Base นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นตัว สต็อกแรกน่าจะมีตัว touch screen เนาะ แต่อันนี้เป็นสต็อก ที่เพิ่ง re มาไม่มีนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะมีข้อดีข้อเสียยังไง จุดขยับตรงไหนบ้าง แล้วก็ราคาที่ผมได้มานะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไป ดูจุดขยับกันเลยครับ สำหรับ part อาวุธนะครับที่แถมมาให้ในกล่องนะครับของเจ้า Avalanche Exia ตัวนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ชิ้นแรกเลยนะครับ เป็น GN Base ครับ 2 ชิ้น แบบนี้เลยครับ จะไม่มีลูกเล่นอะไรครับ 2 ตัวนี้ ต่อมาครับเป็น GN Long Base นี่ครับ เหมือนกับ GN Base เลยแต่เพียงแต่ว่ามันสั้นกว่านะครับ แถมมาให้ 2 ชิ้น แบบนี้เลยครับ ต่อมาครับเป็น ตัวนี้เลย GN Shield นะครับ เป็นโล่ของเจ้า Avalanche Exia ไม่มีลูกเล่นอะไรครับตัวนี้ โอเค ต่อมาครับเป็นอาวุธ ชิ้นนี้เลยครับ ดาบใหญ่หรือว่าเรียกว่า GN Sword ครับตัวนี้จะมีลูกเล่นคือ ตรงปลายดาบใหญ่เนี่ยครับ สามารถเลื่อนมา อยู่ข้างหน้าแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถขยับได้ แล้วก็สามารถงอกลับ เป็นแบบโหมดที่เป็นใช้เป็นปืนไรเฟิลแบบนี้ได้ครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ต่อมาครับ เป็นอาวุธ beam saber นี่ครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ beam ทั้งสองอันนะครับ สามารถ ติดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ทั้งสอง อันเลย ทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวครับ ติดเข้าไปแบบนี้เลยครับ จะได้แบบนี้เลย 2 อันทั้งสั้นแล้วก็แบบยาวครับ ต่อมาครับเป็น อาวุธชิ้นนี้ผมก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันครับว่ามันชื่อว่าอะไร แต่รู้แต่ว่ามันติดไว้ที่ส่วนขาของเจ้า Avalanche Exia ครับ ลูกเล่นของตัวนี้ครับมีเยอะมาก สามารถ ตรงนี้นะครับสามารถสไลด์ออกมาแบบนี้ได้ แล้วก็ ตรงสีขาวใต้ท้องตรงนี้ครับ สามารถเปิดออกมาแบบนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าGN Call หรือว่าเป็นกรงเล็บครับ สามารถเปิดออกมาแบบนี้ได้นะครับ เปิดมาแบบนี้ได้นะครับ จะเป็นหน้าตาเปิดหัวแล้วจะเป็นแบบนี้ ทั้งสองตัวเลยนะครับ อันนี้ชิ้นส่วนหลุดออกมาครับ ไม่เป็นไร มันไม่ได้มีผลต่อจุดขยับครับ แล้วก็ยังสามารถ เล่นกับ เจ้า Beam Saber ได้นะครับ เพราะว่า ข้างในนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ โอเค มันจะเบลอๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ครับจะมีรูเสียบ เราสามารถเสียบเข้าไปได้ โอเค ผมจะเสียบให้ดูนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลย นี่ครับ ก็สามารถขยับได้ ขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ นี่เสียบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนของจุดขยับของเจ้า Avalanche Exia ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ จะเป็นส่วนของ ส่วนหัวนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดออกจาก Action Base ก่อนนะครับ โอเค ส่วนหัวนะครับ ก็จะ ขยับได้นะครับ ปกติเลย ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาหมุนได้นะครับตัวนี้ แล้วก็จุดสีเหลืองตรงนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนว่าเป็นจุดรับสัญญาณ สามารถขยับได้นะครับ งอลงได้นะครับ แล้วก็ งอขึ้นได้ ปกตินะครับ ต่อมาเป็นจุดของ หัวไหล่นะครับ สามารถ หมุนได้ครับประมาณนี้เลย หมุนได้ครับ โยกได้นะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ สามารถ โยกขึ้นได้แบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้ครับสีน้ำเงินตรงนี้ สามารถ งอลงได้แบบนี้ครับ ก็จะเห็นเป็นเหมือนท่อไอพ่นตรงนี้นะครับ แบบนี้เลย สามารถทำได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็จุดของ ข้อศอกตรงนี้นะครับ สามารถ งอได้ ประมาณนี้ครับ จุดของมือ หมุนได้ครับ หมุนได้รอบ ประมาณนี้ ส่วนของนิ้วนะครับ ตัวนี้สามารถขยับได้ เป็นส่วนของ ตรงนี้ขยับได้นะครับ ตรงนิ้วชี้ขยับได้ แล้วก็3นิ้วนี้นะครับ ขยับได้ ปกติเลย ส่วนของ จุดของเอวนะครับ ไม่สามารถก้มเงยได้ สามารถ บิดซ้ายบิดขวาได้นิดเดียวครับ เพราะว่ามันจะติดกับตัว สายเคเบิลข้างในนะครับ ไม่รู้เห็นกันไหม มันจะกล้องจะมืดๆหน่อยนะครับนี่ครับ สายเคเบิลตรงนี้นะครับ ใสๆมันจะติดทำให้หมุนได้นี่แค่นิดเดียวครับ ต่อมาครับเป็นจุดของ กระโปรงด้านหน้านะครับ ขยับได้ ขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ ขยับขึ้นได้สองข้าง ส่วนของ ขานะครับ ยกขึ้นได้ ประมาณนี้ครับ ยกถอยหลังได้แค่นิดเดียวเพราะว่าติดที่กระโปรงหลังตรงนี้นะครับ ไม่สามารถขยับได้นะครับ ส่วนของหัวเข่างอไปด้านหลังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเตะไปข้างหน้าได้แค่นิดเดียวครับ เตะไปได้แค่นิดเดียวแค่นั้น ส่วนของ เกาะตรงหัวเข่านะครับ มีลูกเล่นเหมือนกับตรง หัวไหล่เลย ยกขึ้นแบบนี้ได้ครับ แล้วก็งอลงได้ จุดนี้จะอ่อนหน่อยนะครับ เวลาเรายกขึ้นไปแบบนี้ครับ มันจะตกลงอย่างนี้ครับ มันจะหล่นลงแบบนี้เลย แล้วก็จุดต่อมาครับ ข้อเท้า สามารถ ขยับได้แบบนี้เลยครับ เตะขึ้นเตะลงแบบนี้ได้ครับ งอได้แบบนี้เลย ตรงนี้นะครับ ขยับได้ นิดหน่อยครับขยับขึ้นแบบนี้ได้ สองข้างเลย คือจุดขยับของเจ้าตัวนี้นะครับ ขยับมันเยอะชิ้นส่วนบางจุดมันก็จะหลุดออกไปนะครับ ก็คือแนะนำว่าไม่ควรไปขยับมันเยอะนะครับ ก็คือถ้าจะจัดท่าแล้ว เก็บใส่ตู้แบบนี้ก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าจะนำมาจัดท่าบ่อยๆอะไรอย่างนี้ผมกลัวว่าชิ้นส่วนนี้หลุดออกง่ายแน่นอนครับ ผมก็ได้ทำการติด part อาวุธเข้าไปกับตัว Avalanche Exia เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อติด part อาวุธเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาของมันโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ครับถือดาบใหญ่ ติดตั้งอาวุธด้านหลัง แล้วก็ติด จุดอาวุธส่วนขานะครับ ตรงจุดอาวุธส่วนขาตรงนี้ครับ ซึ่งมัน ติดตั้งยากมาก เราต้องดูคู่มือดีๆนะครับ เราต้องดัดส่วนขาติดตัว part ด้านในให้ถูกนะครับ ถึงจะสามารถติดได้ แล้วก็ส่วนของ ตัวโล่นะครับ ตัวนี้จะหลุดง่ายหน่อยนะครับ คือโดนนิดเดียวก็หลุดแล้ว แล้วก็ส่วนต่อมาเป็น จุดนี้ครับ จุด part อาวุธที่เป็นGN Sword Blade ก็ GN Sword Long ตัวนี้ครับจะหลุดง่าย คือ โดนนิดหนึ่งก็หลุดแล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่พอติดตั้งอาวุธเสร็จ น้ำหนักโดยรวมก็จะ เทมาด้านหน้านะครับ จะทำให้ส่วนของด้านหน้าหนักขึ้น สำหรับข้อดีสำหรับตัวนี้นะครับ detail ตัวร่อง ในการตัดเส้นนะครับร่องลึกแล้วก็ detail เยอะนะครับสำหรับคนที่ชอบตัดเส้น ผมว่าต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับ แล้วก็รูปลักษณ์ที่ต่อออกมา ดูสวยงามแล้วก็ ดูโอเคอยู่ครับ จุดขยับก็ ใช้ได้ แต่ว่าถ้าขยับมาบ่อยๆ ขยับเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ชิ้นส่วนหลุดออกมาได้ง่ายๆสำหรับข้อเสียตัวนี้นะครับคือ ตัวเนื้อพลาสติกครับ แข็ง คือผมต่อตัวเนี้ยต่อจนปวดนิ้วครับ จนนิ้วผมด้านไปแล้วตอนนี้ แล้วก็ จุดเสียบระหว่างเกราะชั้นนอกกับโครงในนะครับ คือมันแน่นมาก ต้องขวาน ช่วยเป็นบางจุดนะครับ แล้วก็ คู่มือการติด decal ตัวนี้จะไม่บอกคู่มือการติด decal นะครับ เราจะต้องมา นั่งติดเอง คิดเองว่าเราจะติดส่วนไหน คือที่ผมติดมาทั้งหมดเนี่ยผมก็ใช้จินตนาการทั้งส่วนใหญ่ติดเอง โดยรวมจะติดเองนะครับ แล้วก็จะดูตามหน้ากล่องนะครับ ที่มันเขาติดมาเป็น art box จากหน้ากล่องนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมได้มาในราคา 1,290 บาท ซึ่งคุ้มกับราคาไหมอันนี้ผมไม่รู้ แต่ที่รู้คือตัวนี้นะครับ มันสามารถแปลงเป็น Exia ร่างแรก Exia Repair 2 แล้วก็ Repair 3 ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการถอดชิ้นส่วนออกเข้าๆออกๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ชิ้นส่วนนั้นเกิดฝ้าได้ง่ายๆ แล้วก็มันจะหักคารูบ้าง หักออกมาบ้างอะไรแบบนี้นะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ Exia ร่างไหนลองต่อเป็นร่างนั้นครับ เพื่อนชอบ Exia ร่างแรกก็ต่อเป็น Exia ร่างแรก ชอบ Repair 2 ก็ต่อเป็น Repair 2 ชอบ Repair 3 ก็ต่อเป็น Repair 3 ครับ หรือว่าชอบเป็น Avalanche ก็ต่อเป็น Avalanche ส่วนตัวเนี่ยผมชอบร่างAvalanche ก็เลยต่อเป็น Avalanche ขึ้นมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ หากเพื่อนๆชอบการรีวิวเจ้า Gundam Exia Avalanche ตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมารีวิวตัวอะไรโมเดลตัวไหน เอาไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ